ถ่ายทำ จริงไม่ใช่ตัวแสดงไปดูนักขับที่ขับขั้นเทพเลยทีเดียวยังไงไปดู
ผมดาบตำรวจ มัคคาภูมิสถานตำแหน่งทบหมู่ การสำรวจ2กอง1กองบังคับการตำรวจจราจร มีรถ10 ล้อวิ่งบนทางด่วน
ขอย้ำอีกที คดีนี้เป็นภาพจริง ไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในเหตุการณ์เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง คุณตำรวจได้รับแจ้งว่ารถคันนี้ขับรถผิดปกติ ก็ตั้งกล้องจับผิดเลยครับ ผิดตรงไหนไปดูดิ ถอยหลังครับ มันขับรถถอยหลังบนทางด่วนอันตราย ถอยตรงด้วยอ่ะ ถอยแซงซะด้วยเฮ้ยดูสินั่นโอ้โหเฮ้ยมันเรียนขับรถมาจากไหนวะมันขั้นเทพแท้ๆดูกันอีกเลยครับ มันขับยังไง ดูสิดูนั่นมันถอยเอาถอยเอาตรงด้วยแซงด้วยบ้าเจ๊งคุณพระคุณเจ้าช่วยถอยไปได้ไงวะเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นเก่งว่ะนั่นนั่นนั่นมีชิดซ้ายเก่งมากเพราะมันลากกันอยู่โอ้ยวาย ใครว่าแจ้งตำรวจเนี่ยแล้วตำรวจเชื่อมันทำไมอ่ะดูดิเปลืองไหมเนี่ยเปลืองเวลาเปลืองน้ำมันหลวงเปลืองไฟชาร์จแบตกล้องว่ะ ขอย้ำอีกทีคดีนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในเหตุการณ์เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
รถ10 ล้อวิ่งถอยหลังปรากฏว่าเห็นรถ10 ล้อเสียแล้วรถอีกคันหนึ่งลากรถ10 ล้อไป
เห็นแล้วขอเลยนะแม่ทำไปได้